นะครับก็ขอพาเดินดูไปเรื่อยนะเนี่ย แล้วก็จะเห็นผมด้วยนะมีฟ้าแฝดด้วย ไม่มาฟ้าแฝด เดินไปเรื่อยนะ เนี่ย ผมเอาตั้งแบบนี้ดีกว่ามั้งแบบนี้เห็นชัดกว่า สั่นภาพจะสั่นหน่อยนะ เนี่ย เนี่ยสวยดี แต่ว่ามือสั่นไปหน่อยไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเยอะนะ เพราะว่า ยังไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวพาเดินดูชั้นสามนะเดี๋ยวสักพักก่อน ชั้นสามอยู่ข้างบนตะกี้ชั้นสองนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงมาใหม่ ถ่ายลงมาแต่ชั้นสามลงถึงชั้นแรกเลย นะเดี๋ยวเราไปเริ่มชั้นสามดีกว่าเพราะวันนี้มันชั้นสองละ ลงเนี่ยครับเนี่ยจะมีพระพุทธรูปแบบเนี้ย เนี่ยมันก็สวยนะมุมถ่ายรูปนะ เนี่ย สวยมากเลย ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับอย่าทำแต่งานนะหาดูอะไรมีความสุข สบายตานะ ทำบุญทำทานนะ ตายไปก็ได้ใช้บุญใช้ทานตัวเองนะ ถ้าใครคิดว่าไม่มีบุญไม่มีอะไรก็ไม่ต้องทำนะครับ นะ ผมก็เที่ยวแต่วัดนะส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเข้าวัดมากเลยนะ แต่ก่อนนี่ไม่ค่อยเข้าวัดนะ เดี๋ยวนี้เริ่มจะ บุญหดหายแล้วก็หาบุญ หากุศลใส่ตัวเอง อันนี้ชั้นสามนะครับชั้นสาม เนี่ย มีทั้งหมดสามสามชั้นนะครับ ไอ้ที่พาดูชั้นสองตะกี้มันเป็นแบบ เป็นแบบเออ เป็นแบบกระจกแล้วมีพระพุทธรูปวางอยู่แล้วก็มันเหมือนซ้อนกันหลายๆรูปนะ นะ อันนี้ผมให้ดูเนี่ย สวย เขาจะเน้นถ่ายรูปมากกว่านะ ผมดูแล้ว เนี่ยอันนี้ก็เป็นบันไดลง เนี่ยบันไดลง เขาจะเน้นถ่ายรูปมากกว่า ไม่รู้ผมขึ้นรัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายนี่เสร็จแล้ว ผมถ่ายนี่เสร็จแล้วผมจะเริ่มถ่ายลงวัดไปแม่นะถ่ายลงจนถึงชั้นหนึ่งนะ โอ้โหวิหารเย็นเย็น เย็นมากเลย นะทุกคน พระก็เย็นนะ ฟ้าก็เย็นมากเลย มันสั่นๆนะผมจะเดินค่อยๆละ ค่อยละแต่มือสั่น บางทีก็งงนะบางที อืมตรงนี้เย็นมากเลย อ่าเป็นมุมไม่ถ่ายกระจกเอาบอกว่าให้ระวังกระจกเลย อันนี้น่าจะเป็นถ่ายรูปนะ อ่ากดถ่ายรูปสักหน่อย เซลฟี่สักหน่อย มาคนเดียวนะวันนี้สบายใจดี มาเยอะก็ปวดหัวนะครับไปคนเดียวดีกว่าสบายใจ อยากแวะไหนก็แวะได้นะครับคนเดียว